ช่อง NatKhammin Gaming มีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะครับ เพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับในการสมัครสมาชิก คุณจะได้อีโมจิท้ายชื่อของคุณ จะมีสติกเกอร์แบบปั่นๆที่จะเป็นสมาชิกเท่านั้นที่สามารถเล่นได้ และถ้าสมัครสมาชิกเป็นเวลานานอาจจะมีของสมนาคุณที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของช่องให้กับคุณก็เป็นไปได้ สมัครสมาชิกกันได้สนับสนุนกันเพียงเดือนละ 35 บาทขอบคุณครับ สวัสดีครับ อยู่ผม NatKhammin Gaming ครับผมกับเกม WWE SmackDown Shut Your Mouth กันนะครับผมนะ มาวันนี้ครับนะก็ขออนุญาตเอาแมชที่นะครับผมนะมีการ request กันมานะจากท่านสมาชิกนะครับผมนะ ให้เอาสองหลวงพ่อนะฮะมาเจอกันซะหน่อยนะครับผมนะ มาออกมาก่อนครับหลวงพ่อดีวอนะนี่จากวัดไผ่ตันนะไม่ครับส่งเข้าประกวดนะ หลวงพ่อดีวอนะ นี่ครับวันนี้จงศรัทธาในตัวฉัน และฉันน่าจะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะ นี่ sacrifice นะ นี่ครับหลวงพ่อดีวอนฮะออกมาเป็นคนแรกเลยนะ ก็ตอนนั้นมีการ draft นะครับผมนะ แล้วก็เรียกว่าดัดลี่บอยนี่คือโดนแยกกลุ่มนะครับผมนะดีวอนกับบับบาเรนะโดนแยกกลุ่มกันไปนะครับผมนะดีวอนก็กลายเป็นหลวงพ่อนะ ส่วน บับบาเรนี่ก็เป็น เรียกว่าก็เป็นดัดลี่บอยเหมือนเดิมแหละนะครับผมนะจนกระทั่งน่าจะเป็น Royal Rumble มั้งปี 2003 นะฮะก็กลับมารวมทีมกันอีกครั้งหนึ่งนะขณะที่อันนี้ก็อีกหนึ่งหลวงพ่อครับผมนะ หลวงพ่อวัดโอลิมปิกนะฮะนี่ส่งเข้าประกวดครับผมนะ เจ้าของแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกปี 1996 นะครับผมนะสำหรับในส่วนของเคิร์กแองเกิลนั่นเองนี่มาแล้ว นี่คนดูตะโกน you suck you suck กันฮะนี่เฮ้ยใครไม่ suck you suck นะเข้าใจเปล่าฮะ นี่ครับเคิร์กแองเกิลฮะออกมาก่อนเลย นี่มาแล้วจ้าหลวงพี่เคิร์กมาแล้วนี่ เป็นไงล่ะวันนี้ครับนะ ศึกสองหลวงพ่อครับนะ มาดูกันดีกว่าว่าหลวงพ่อวัดไหนนะจะสามารถเอาชนะกันได้ในแมตช์นี้นะครับผมนะ หลวงพ่อเคิร์กฮะเจอกับหลวงพ่อดีวอนั่นเองนะ นี่หลวงพี่เคิร์กแห่งวัดโอลิมปิกนะฮะกับหลวงพ่อดีวอนวัดไผ่ตันนะอามิตาพุทธนะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ ก็เกมนี้เนี่ยจะไม่ค่อยได้เอามารีวิวสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าโอ้โหเรียกว่าความหน่วงและกระตุกนะฮะคือน่าจะเป็นที่ตัวไม่ตัวเกมก็ตัวมือถือของผมเนี่ยแหละนะทำให้แบบว่ามันไม่สามารถที่จะเสถียรภาพสักเท่าไหร่ละกันนะครับผมนะ ช่วงเปิดตัวเนี่ยมันจะดูแบบหน่วงๆหน่อยนะแต่ถ้าช่วงเวลาเล่นนี่บางทีมันก็แบบนี่ฮะก็ มันก็เสถียรของมันแหละนะครับผมนะนี่หลวงพ่อดีวอนฮะเออนี่อภิโทอภิถังสังคังยังไงจังหวะนี้อ้าวขึ้นมาใหม่นี่โชว์เต้นนะออกมาเต้นฮะ นี่เอาโดนอัด turnbuckle ตบหน่อยเอาโดน reverse มาในจับบิด neckbreaker ลงไปโดยทางด้านหลวงพ่อดีวอนยังไงหลวงพ่อดีวอนบอกปีนขึ้นเชือกมากระโดดครับผมนะโดนแบบก็โดนอ่ะ <laughs> เออมายังไงต่อซีเคิร์กบอกมานี่จับยก suplex ลงไปครับแล้วกดเลยกรรมการนับหนึ่งครับ สองฮะได้แค่สองเท่านั้นแหละ หลวงพ่อดีวอนมานี่โดน arm drag สวนครับแล้วเป็น cross arm breaker ลงไปหน่อยยังไงขาไม่ติดเชือกฮะแต่ปล่อยก่อนเคิร์กแองเกิลเคิร์กบอกนี่อย่ามาซ่ากันหลวงพี่เคิร์กนะเข้าใจเปล่าฮะเอาโดน small package ซะอย่างนั้นมาใส่ ankle lock ฮะ ankle lock แบบโอ้โห เอาหน้า เรียกว่าอย่างไรดีนะ ankle lock แบบไม่ได้นอนคว่ำแล้วกันนะ มาเตะสักทีหนึ่งเคิร์กมาจับบิดอีกแล้วมาใส่ ankle lock อีกครั้งเออไม่ใช่คราวนี้เป็น small package ฮะได้แค่2เหมือนกันโอ้โหเคิร์กแบบนี้เป็นไงล่ะสายเทคนิคฮะมาเอารวบกดอีกแล้วยังไงไม่ใช่เป็น ankle lock อีกแล้วโอ้ยหักขารัวๆเลยเฮ้ย โอ้เน้นโจมตีที่ขาครับนะทางด้านของเคิร์กแองเกิลนะเพราะว่า finishing move นี่เป็น ankle lock นะมาหักแขนบ้างแล้วคราวนี้หักขาเหรอเซลหักขานี่คราวนี้หักแขนบ้างแล้ว โอ้ยหลวงพ่อดีวอนบอกโอ้ยอะไรของมึงนี่ฮะต่อยเอาหลบได้เว้ยตบเอายังไงต่อยโดนต่อยกลับ มาจับมานี่ใส่ headlock หนึ่งทีเออกระตุกกระตุกมาใส่ เออมานี่เอาโดนดีวอนเตะเหมือนกันเออ clothesline ฮะ เป็นเหมือน shoulder tackle นะฮะเมื่อกี้นะ ฮะยังไงต่อหลวงพี่เคิร์กบอกมานี่จับยกขึ้นมาเอาโดน reverse ยกขึ้นกลับครับ suplex ลงไปโดยดีวอน เป็นหลวงพ่อดีวอนฮะ fireman carry มานี่หักแขนอีกแล้วหักแขนฮะแต่คราวนี้ขาติดเชือก แต่ว่าไม่ได้แบบเป็น submission หลักนะฮะนี่หลวงพี่เคิร์กบอกอย่ามาซ่ากันหลวงพี่เคิร์กเข้าใจเปล่าฮะจับ takedown ลงไป มายังไงหลวงพี่เคิร์กบอกมานี่ลากศพขึ้นมาเอาโดนเตะตบนักทีจับมา front face lock ยก suplex ครับ เหมือนคล้ายๆ brainbuster เลยนะเมื่อสักครู่นี้มายังไงหลวงพี่ดีวอนบอกไอ้หนมฮะอย่ามาซ่ากับเพ่DDT ซะเลยหัวเม่งๆอย่างเงี้ยละชอบฮะยังไงมาเอาโดนเตะ clothesline กลับครับเคิร์กเตะ มาเคิร์กบอกได้เวลาแล้วไอ้หนมมานี่หักแขนสักทีนึงก่อนเฮ้ยอย่ามาซ่ากันหลวงพี่เคิร์กวัดโอลิมปิกนะเข้าใจไหมเอาแล้วเฮ้ยโกงโกงโกงฮะยังไงจังหวะนี้วิ่งมา clothesline ซะเลยเป็น running uppercut ฮะกดเอาได้แค่หนึ่งเดียวครับเคิร์กแองเกิลไปสักทีหนึ่งเอาเฮ้ยโดนฮะ turnbuckle ที่แกะไว้นี่หักแขนซะก่อนมาทุบทุบครับ มาหลวงพี่เคิร์กเหรอยังไงจังหวะนี้ มาเอาจะ clothesline โดนเตะก้านคอสักทีหนึ่งก่อนต่อยต่อยเตะสักทีมานี่ตบเอายังไงวิ่งมา German suplex ไปเลยละกัน มาใส่เป็น Suplex City Beach ฮะ Suplex City Beach นี่ นี่ฮะ triple German suplex ฮะ ครั้งที่ 3 ลงไปโดยทางด้านเคิร์กแองเกิลมาเคิร์กบอกมานี่จับ ankle lock เลยละกันจังหวะนี้ยังไง หลวงพี่ยอมเปล่าหลวงพี่ยอมไม่ยอม โอ้ยหลวงพี่โดนโอ้ยโดนลากด้วย โดนลากมากลางเวทีแล้วตบพื้นยอมแพ้มาซะเลยละกันโอ้โห โอ้ยหลวงพี่ดีวอนอะไรครับเนี่ยโอ้โห นี่เฮ้ยอย่ามาซ่ากันหลวงพี่เคิร์กวัดโอลิมปิกเข้าใจเปล่าฮะ ผู้ชนะในแมตช์นี้ครับเคิร์กแองเกิลนั่นเองฮะ โอ้ดีวอนบอกเออสลบสลายไม่ไหวจริงๆ แมตช์นี้เนี่ยฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูอีกแมตช์หนึ่งกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะ พักกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ มาอีกแมตช์หนึ่งกันดีกว่าคราวนี้เป็นกติกา hardcore บ้างและ 4 คนนะครับผมนะ มีฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ครับผมนะ มีในส่วนของแทสครับ มีเรเวนนะ แล้วก็สโตนโคสตีฟออสตินนะ นี่เอาแต่ตัวสายเดือดเดือด hardcore มาด้วยกันหมดเลยนะเนี่ยทำไม่เล่นไปนะฮะ มาเรเวนดูหนู back suplex ลงไปครับ โดยทางด้านของสโตนโค มายังไงจังหวะนี้เอาทุบหลังสักทีเรเวนฮะ นักมวยปล้ำใส่กระโปรง ส่วนแทสครับ จะวิ่งไปไหนไม่รู้ โดนไหล่กระแทกเลยฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ มาแล้วทำการ Russian leg sweep ลงไปเรเวน ยังไงแทสครับมาหักคอซะหน่อยละกัน side headlock มา crossface หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันฮะฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ มาสี่คนสี่ เรียกว่าสี่คนนี้ก็ เหมือนจะบอกว่าเป็นสาย ECW หมดก็ไม่น่าใช่นะ เพราะว่า Hardcore Holly นี่เหมือนจะไม่ได้อยู่ ECW นะ ส่วน Stone Cold นี่อยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ Ring Master Steve Austin หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ หรือ Stunning Steve เนี่ยแหละจำไม่ค่อยได้นะฮะ มาเอาต่อยสักทีหนึ่งเรเวนฮะมาแล้วเอาเฮ้ยลงไปไหน ลงไปไหนแทสแทสบอกลงไปไหนฮาร์ดคอร์ฮอลลี่มานี่เออไหลกระแทกก่อนอ่ะตีกันไปตีกันไปมองมุมกว้างกันไปฮะจังหวะนี้หักเออ เตะข้อพับครับนะเรเวนเอาละสโตนโคบอกโอ้โหแมตช์นี้กูอาจจะไม่ถนัดก็ได้นะเนี่ย มาวิ่งไปหาฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ครับสำหรับเรเวนเอา เฮ้ยอะไรเนี่ยโหวิ่งไปชนไอ้ โอ้ถังดับเพลิงฮะพุ่งเลยเมื่อกี้โอ้โหเรเว่น เรเว่นนี้บอกโอ้ยกูพุ่งเลยจังหวะนี้ยังไงถีบใส่ฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ก่อนสโตนโคบอกเดินมาดูใกล้ๆดิจุดเกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นวะเมื่อกี้ฮะมาหันมาต่อยแทสไปอ้าวยังไงโดนหักคอครับทางด้านของเรเว่นสโตนโคศอกสักทีหนึ่งก่อนต่อยเอาหลบได้แทสเตะ แทสจะทำอะไรแทสไม่รู้จะทำอะไรแทส เดินมาโดนเหวี่ยงไปครับโดยซาโตนโค ส่วนฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ฮะจุงจุงจุงฮะจุงใส่เรเว่นก่อน stunner ครับแบบฮะมา stunner อีกสักดอกหนึ่งครับผมนะเป็น stunner ในเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ท่าไม่ตายหลักเอ้าเฮ้ยพุ่งเหมือนกันเว้ยแทสโอ้โห เฮ้ยโอ้โหเรียกว่าตรงนั้นนี่มันเอ้าพุ่งเลยนี่พุ่งเหรอยังไงจังหวะนี้อ้าวสโตนโคมี finishing move แล้ว แต่ว่าอย่ามายุ่งนะไอ้ฮาร์ดคอร์ฮอลลี่โดน dropkick ลงไป ยังไงต่อซีแทสโอ้เมื่อกี้เดินไปหาตรงถังดับเพลิงตรงนั้นนี่พุ่งเลยฮะ โอ้แล้วยังไงไม่มีใครสนใจเรเว่นเลยยังไงซิเอาแล้วโดนเอาจะหักคอซะหน่อยโดนเหวี่ยงมาแทสศอกสักทีแทสจะทำอะไรแล้วมุมกล้องมึงปรับอะไรของมึงเนี่ยฮะโอ้โหโอ้ยมุมกล้องอะไรเนี่ยฮะโอ้มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้มาโดนโอ้จิกหัวร่วงไปเลยครับเอากดแล้วฮาร์ดคอร์ฮอลลี่กรรมการนับ2อย่างต้องมีคนมาช่วยก่อนครับสโตนโคมาช่วยแล้วโดน ยังไงจังหวะนี้มาเอาแล้วใส่เป็น finishing move อะไรวะเนี่ย เป็นอะไรแทสโอ้ย Tazmission ครับ Tazmission ยังไงสโตนโคโดน Tazmission แล้วแต่ปล่อยก่อน ยังไงเอาพลิกศพกดสโตนโคกรรมการนับ1 2เรเว่นต้องเข้ามาช่วยก่อนเกือบไปแล้ว ยังไงจังหวะนี้ศอกกลับสักทีหนึ่งครับโดยทางด้านสโตนโค ศอกอีกสักทีไม่ได้ยังไงฮาร์ดคอร์ฮอลลี่โดนต่อย dropkick ไม่โดนครับมาแล้วเตะสักทีมาจับเวียงมาก่อนเอาไม่ไปไม่ไปหรอไม่ไปแล้วมุมกล้อง โอ้ยมุมกล้องมาปรับอะไรนี่ฮะเอาโดน hip toss ลงมาแล้วสัตว์ Russian leg sweep อีกสักทีครับสโตนโค มาสโตนโคบอกหาเหยื่อก่อนจังหวะนี้มายังไงจังหวะนี้ ยังไงลากศพเรเว่นขึ้นมาแล้วแทสบอกแทสเพกลงมาครับ ยังไงไอ้แทสมานี่เดี๋ยวชูนิ้วกลางแล้ว stunner มันลงไปโดยทางด้านสโตนโค ยังไงนี่ไซส์ซอกหูสักทีหนึ่งก่อนซีแล้วเอาเฮ้ยยังไงแล้วจับโกดฮะกรรมการนับ2แล้วหยางก่อนใครวะน่ะเรเว่นเหรอเดินกดเมื่อกี้โดยสโตนโคครับแต่ว่าหยางก่อนฮะ ต่อยต่อยเอาต่อยโดนกรรมการด้วยกรรมการมึงยืนขวางอะไรเหรอฮะโอ้โห ยังไงทุบสักทีหนึ่งแล้วฮาร์ดคอร์ฮอลลี่กดแทสกรรมการ1 2 3เรียบร้อยเอ้าแทสครับโอ้โหฉวยจังหวะโอกาส โอ้กดทางด้านของแทสไปครับฮาร์ดคอร์ฮอลลี่ฮะ โอ้ยบทจะชนะก็ชนะดื้อๆอย่างนี้เนี่ยนะแทสโดนกดนะ เป็น Hardcore Holly ครับ สามารถเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้ฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าแมตช์นี้คือไม่ค่อย hardcore เท่าไหร่นะ แต่ว่าใช้โอกาสและทีเผลอครับนะ กดเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้นะฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนของ WWE SmackDown Shut Your Mouth นะครับผมนะ ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามกันให้หน่อยช่องของเรา NatKhammin Gaming นะครับ กดไลค์กดคอมเมนต์กันครับ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องของเรากันได้นะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวเกมอะไรรอดูกันสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ
Master JP Beats.